วันนี้เนี่ยก็มีจุดเข้าเทรดเหมือนกันนะครับ วันนี้จุดเข้าเทรดวันนี้ก็คือเป็นของราคาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจุดเข้าเทรดก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูให้เป็นนะ ก็คือเป็น demand zone หนึ่งชั่วโมงเลยครับ rally base rally ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็รอเทรดราคานี้เลยนะครับ ง่ายๆ สบายๆนะครับ ตอนนี้ผมก็รออยู่นะ ผมตั้ง pending ไว้นะครับ รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอราคามาปิดไม้ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เลือกเปิดออเดอร์ไป หนึ่ง ไม้แล้วเนาะ ตรงบริเวณ demand zone นะครับ สามสิบ นาทีนะครับ ก็ เอส แอล นะครับ ผมวางไว้ที่ เจ็ดหนึ่ง เนาะ สองหกเจ็ดหนึ่ง นะครับ ที พี เราวางไว้ที่ สองหกแปดหนึ่ง นะครับ ก็ตรงนี้นะครับที่เหตุผลที่เข้านะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น demand zone นะครับของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วก็ สามสิบ demand zone สิบห้า ด้วยนะครับ ตอนนี้คือราคาลงจากจุดที่เราเข้าไปประมาณลบสองร้อย สามร้อย จุดนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังตัดสินก็คือ หนึ่ง นะครับ เราจะเข้าดีไหมนะครับ เข้าเพิ่มไหมนะครับ สอง คือ หรือเราเนี่ยนะครับจะปล่อย เอส แอล เลย สมมุติเราเข้าตรงนี้เนาะ เอส แอล เราก็จะอยู่ที่ สามร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่ากำไรก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ สอง คือไม่เข้าเพิ่มนะครับ ความเสี่ยงก็จะเสีย ห้าร้อย เหรียญเท่าเดิมนะครับ ตรงนี้ประเด็นที่ผมต้องตัดสินใจคือ หนึ่ง เพิ่มความเสี่ยงเพื่อที่จะเพิ่มผลตอบแทน สอง ความเสี่ยงเท่าเดิม แต่ผลตอบแทนก็คือเท่าเดิมนะครับ จุดนี้เราจะเลือกอะไร อ่ะ ทุกคนฟังพร้อมกันนะ ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ปั้นพอร์ต คุณไม่ต้องเข้าเพิ่มครับ ความเสี่ยงเท่าไหนเท่านั้น เหมือนไม้เนี่ยผมวางความเสี่ยงไว้แล้วว่า เอส แอล ใช่ไหมครับ เสีย ห้าร้อย เหรียญ ก็คือ ห้าร้อย เหรียญจบนะครับ ไม่มีเข้าเพิ่มตามแผนเลย เนี่ยคือการเทรดที่ถูกต้องนะครับ คือเราเล่นแผนละ หนึ่ง หลอตจำไว้นะครับ เราเทรดแผนละ หนึ่ง หลอตใน range เนี่ยในในโซนนี้นะครับ สองหกเจ็ดสาม ถึง สองหกเจ็ดหก เนี่ย เราตัดสินใจเข้าไป หนึ่ง ราคาละ แล้วเราเข้าเต็มที่เลย หนึ่ง หลอตไอเนี่ย เราก็ต้องปล่อยตามแผน แต่ถ้าสมมุติเมื่อกี้เราบอกว่า โอเค เล่น หนึ่ง หลอตเหมือนกัน แต่เราเข้าราคานี้ไปที่ ศูนย์จุดห้า หลอต แสดงว่าถ้าเกิดราคาลงมาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าตรงนี้เพิ่มได้อีก ศูนย์จุดห้า หลอต มันจะไม่ overtrade นะครับ แต่เหมือนตัวผมเนี่ยเข้าไปตรงนี้แล้ว หนึ่ง หลอต ผมเลยหมดไม้ที่จะเล่นแล้ว โอเคไหม หมดไม้ที่จะเล่นแล้วนะครับ ฉะนั้นแผนนี้นะครับ ผมก็จะไม่ตัดสินใจเข้าเพิ่มนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสติในการเทรดนิดหนึ่งนะครับ เรารู้ว่าบางทีราคาเราลงเราอยากจะเข้าเพิ่มเพื่อให้ได้ราคาที่ดีขึ้น แต่เราอย่าลืมครับว่า การเทรดเนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง นะครับ ยกเว้นจริงๆ มันจะมี confirm แบบ โคตรพ่อโคตรแม่ confirm อะครับ ผมถึงจะเข้าเพิ่มจริงๆนะแบบ confirm จริงๆอะเนาะ ตรงเนี้ยที่ผมเข้าเมื่อกี้อะมี confirm แล้ว เนี่ยมันดีดไปใช่ไหมครับ เออ แล้วมันก็ลงมา ลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยมี confirm แล้ว แต่ผมไม่เข้านะ ผมรู้ว่าผมออกหมดแล้ว หนึ่งหลอตออกสุดหมดพอร์ตแล้ว มันออกได้แค่นี้จริงๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย money management ตามแผนตามกระบวนการที่เรามี นะครับ หมายความว่าอ่ะถ้าเรา เอส แอล แผนนี้นะครับมาที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีแผนนี้ครับ รอเข้าที่ เจ็ดสิบ อันนี้คือแผน สอง ของเราถูกไหม อ่า เจ็ดสิบ นะครับ เอส แอล หกสิบสี่ เรารอเทรดอยู่ สอง แผนเลยนะครับ แผน A และแผน B ฉะนั้นเล่นทีละแผนนะครับ เล่นทีละแผน เอส แอล แผนนี้เสีย ห้าร้อย นะครับ ที พี แผนนี้นะครับ จะได้กลับมา หกร้อย จุดนะครับกำไร ร้อย จุดนะครับ หรือถ้าเราดูดีๆ สมมุติมันลงมาแล้วมันมี confirm เนี่ยนะครับ มันอาจจะเล่นได้อีกรอบหนึ่ง กลับมาอัปเดตราคากันนะครับ ตอนนี้ราคาบวกไปแล้ว สามสิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญนะครับ เออเชื่อในแผนเนาะนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมอาจจะ พิจารณาปิด take profit ไปก่อนเนาะ ก่อน ห้าร้อย จุดอ่ะอาจจะเก็บสัก สามร้อย เพราะตรง แปดสิบนะมันมี supply zone สิบห้า มานะครับ ผมเกรงว่าราคาเขาจะถูกกดมาจาก supply สิบห้า นะครับ เดี๋ยวขอดูหน้างานอีกทีแล้วกันนะ แต่สังเกตนะ ตอนนี้กลับมาบวกแล้วนะครับ เมื่อกี้ลงมาลบ สองสามร้อย เหรียญเลยถูกไหม นะครับ อ่ะ เนี่ยงัดขึ้นมาละนะครับ ก็ สวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ราคาบวกมา สามร้อย จุดแล้วเนาะที่ สองหกแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีสัญญาณ sell มาด้วยนะครับ ตรงนี้ผมน่าจะต้อง ปิด take profit ก่อนเนาะ นะครับ เสียดายมากนะสัญญาณ sell มาก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดเรียบร้อยนะ ตรงนี้ สามร้อย จุดนะครับ เออ ก็ คิว ซี การเทรดครั้งนี้ของตัวเองนิดนึงเนาะ รู้สึกว่า เข้าราคาดีแล้ว แต่ว่ายังดีได้อีกเนาะ ตรงที่มันลงไปได้ถึง สองหกเจ็ดสี่ เลยนะ จริงๆกำไรเราต้องมากกว่านี้ นะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยก็ดูภาพรวมกำไรกันนะครับ สอง วันนี้นะครับ สิบห้า สิบหก นะครับ กำไรมา หนึ่งพัน เหรียญเรียบร้อยแล้ว นะครับกำไรมา หนึ่งพัน เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ